สวัสดีค่ะ นี่จากนิรดาทราเวลนะคะ ค่ะ กองทองนะคะ เราอยู่กันที่ประเทศฮ่องกงค่ะ ที่นี่ทริปนี้นะคะ เราจะเน้นการทำบุญแล้วก็ช้อปปิ้งนะคะ พระเทพเจ้าที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนะคะ ชื่อเทพเจ้าแชกงค่ะ หรือว่าที่คนไทยเรารู้จักในกันในนามเทพเจ้าทันใจนะคะ ถ้าเราจะมาเสริมดวงหรือว่าจะมาสะเดาะเคราะห์หรือขอเกี่ยวกับโชคลาภนะคะ เราควรจะมาขอท่านที่คนไทยตั้งฉายาให้ว่าเป็นเทพเจ้าทันใจ เพราะขออะไรก็ได้ทันใจเลยนะคะ ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ คนฮ่องกงเป็นอะไรที่นิยมและวัดนี้นะคะ ถ้าเป็นช่วงเทศกาลคนมาเป็นแสนเลยค่ะ ถ้ายังไงขอเชิญเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาลองสัมผัสลองมาขอพรเทพเจ้าทันใจดูนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ นิราดาทราเวลนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดหวังต้าเซียนนะคะ หวังต้าเซียนทุกคนที่มาที่วัดนี้นะคะ ประเทศฮ่องกงค่ะ มาที่นี่เพื่อขอพรเกี่ยวกับสุขภาพ ขอให้ร่างกายแข็งแรงนะคะ ก็แต่ก่อนนะคะ คุณหวังต้าเซียนเนี่ยเป็นโทนเป็นแพทย์ที่ดูแลคนป่วยที่ฮ่องกง แต่ว่าพอวันหนึ่งท่านเสียไปก็ได้ไปเป็นเซียนนะคะ ประวัติความเป็นมาเป็นแบบนี้ ก็ถ้ายังไงใครอยากจะลองมาขอเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายนะคะ เชิญเลยนะคะ